ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เช้าวันจันทร์นะครับ กับบรรยากาศเดิมๆ ในเหมืองหินนะครับ นี่ก็นั่งในรถนะครับ รอแมคโคร ครับ ตามเคย เช้าๆ ในเหมืองหิน ฮีโน่ครับ มารอเอาหินนะครับ บักจีนก็มา บักจีน รถจีน เอาขึ้นมาเองนะครับ โชเฟอร์เขามารอแต่เช้าแล้ว คนขับแมคโครบ่ทันมาอยู่ครับ มาชมกันเช้าๆ 7 โมงกว่า ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้มาติดตามมาเบิ่งกันใหม่